3 ประโยชน์จากน้ำมะพร้าวที่คน 90% อาจไม่เคยรู้ครับ ข้อที่ 1 ครับ น้ำมะพร้าวเป็นน้ำผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลน้อยเมื่อเทียบกับน้ำผลไม้ชนิดอื่นๆ ดังนั้นพลังงานต่ำดื่มแล้วไม่อ้วนครับ ข้อที่ 2 ช่วยบำรุงผิวให้แข็งแรงครับ เพราะว่าน้ำมะพร้าวมีส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยสร้างคอลลาเจนให้แก่ร่างกาย จึงดีต่อสุขภาพผิวครับ และข้อที่ 3 ช่วยให้ระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เพื่อให้ได้ประโยชน์จากน้ำมะพร้าวมากที่สุดควรเลือกดื่มน้ำมะพร้าวจากธรรมชาติครับ แต่การจะหาน้ำมะพร้าวที่เป็นลูกๆมาดื่มก็อาจจะหาซื้อได้ยากครับ โดยปกติหมอจะเลือกดื่มเป็นน้ำมะพร้าว MaleeCoco เพราะเป็นน้ำมะพร้าวจากธรรมชาติ 100%ไม่เติมน้ำตาล พลังงานต่ำเพียง 60 กิโลแคลอรี่เท่านั้น เหมาะกับคนที่กำลังดูแลหุ่นครับ และที่สำคัญตอนนี้น้ำมะพร้าว MaleeCoco เขามีสูตรใหม่ มี LIPOSOS รวมสารสำคัญ 3 ชนิด สูตรเฉพาะของ MaleeCoco ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและช่วยดูแลรูปร่างให้ดีขึ้นครับ 1. โครเมียมมีส่วนช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลและไขมันเข้าสู่ร่างกาย 2. มีแอลคาร์เนทีนเป็นกรดอะมิโนจำเป็น ช่วยเผาผลาญไขมัน เพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย ช่วยลดพุงดูแลหุ่นครับ 3. โพแทสเซียมช่วยให้ระบบต่างๆ ในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะระบบประสาทและกล้ามเนื้อ และยังช่วยปรับสมดุลโซเดียมโพแทสเซียมในร่างกายอีกด้วยครับ แนะนำเลยครับ น้ำมะพร้าว MaleeCoco มี LIPOSOS เป็นตัวช่วยดูแลรูปร่างให้ดีขึ้น สามารถหาซื้อได้ที่ห้างและร้านสะดวกซื้อทั่วไปครับ